สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการศึกษาสมบัติของแผ่นฟิล์มคลุมดินจากซังข้าวโพดค่ะ โดยคณะผู้จัดทำนะคะมีสองคนค่ะ หนูค่ะนางสาวณัฐนิชาปาลสันค่ะ
หนูนางสาวสราสาเกค่ะ และอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะนางสริญญาสวาหลังค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมาพูดถึงที่มาและความสำคัญที่พวกเรานะคะเลือกทำโครงงานนี้กันก่อนค่ะ ถ้าพูดถึงในปัจจุบันเลยนะคะ มีการเพาะปลูกพืชเป็นเป็นจำนวนมากค่ะ เนื่องจากว่าประเทศไทยนะคะ เป็นประเทศพื้นฐานทางการเกษตรค่ะทำให้ประสบปัญหาปริมาณขยะจากพลาสติกจากภาคเกษตรกรเนี่ยอยู่บ่อยครั้งเลยค่ะ เอ่อเนื่องจากเกษตรกรเนี่ยนะคะได้นำเอาแผ่นฟิล์มคลุมดินที่สังเคราะห์ขึ้นจากปิโตรเคมีที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ หรือย่อยสลายทางธรรมชาติได้ยากค่ะ มาใช้ในการป้องกันการเจริญเติบโตของวัชพืชและรักษาความชื้นในดิน ซึ่งแผ่นฟิล์มคลุมดินนะคะ เป็นอุปกรณ์ทางการเกษตรที่สำคัญในการปลูกพืชบางชนิดค่ะ ยกตัวอย่างเช่นมะเขือเทศค่ะ การใช้งานแผ่นฟิล์มคลุมดินคลุมดินนะคะ จะนำมามามาทิ้งน่ะหลังจากการใช้งานเสร็จจนกลายเป็นขยะภาคการเกษตรที่มีปริมาณมาก และมีระยะเวลาในการย่อยสลายค่อนข้างนานค่ะ ปัญหาขยะจะส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งด้านมลพิษทางกลิ่นและเชื้อโรคต่างๆค่ะ คณะผู้จัดทำนะคะ จึงได้พยายามหาวิธีเพื่อช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมและก็ช่วยเหลือเกษตรกรโดยการหันมาใช้วัสดุทางธรรมชาติ ซึ่งมาจากวัสดุเหลือทิ้งจากพืชที่มีจำนวนมากในท้องถิ่น เพื่อใช้วัสดุที่เหลือใช้เหลือใช้เนี่ยนะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสามารถย่อยสลายได้เองค่ะ คณะผู้จัดทำนะคะ จึงได้เลือกการสกัด เซลลูโลสจากซังข้าวโพดมาสังเคราะห์เป็นสาร ซี เอ็ม ซี แล้วนำมาขึ้นรูปเป็นแผ่นฟิล์มคลุมดินแทนการใช้แผ่นฟิล์มคลุมดินจากพลาสติกค่ะ เนื่องจากซังข้าวโพดนะคะ มีปริมาณเซลลูโลสที่ค่อนข้างมาก จากรายงานการวิจัยพบว่าซังข้าวโพดมีคุณสมบัติในการย่อยสลายได้ง่าย ไม่ละลายน้ำแต่สามารถอุ้มน้ำได้ง่ายค่ะ ทางคณะผู้จัดทำนะคะ จึงมีแนวคิดที่จะผลิตเป็นแผ่นฟิล์มคลุมดินจากสารสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดนั่นเองค่ะ วัตถุประสงค์ของเราในการจัดทำโครงงานนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยสองอย่างค่ะหนึ่งค่ะ เพื่อสังเคราะห์สารคาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสหรือว่าสาร ซี เอ็ม ซี สำหรับการผลิตแผ่นฟิล์มคลุมดินที่ได้จากการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดค่ะสองเพื่อศึกษาสมบัติทางกายภาพและสมบัติเชิงกลของแผ่นฟิล์มคลุมดินที่ได้จากการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดค่ะ สมมติฐานของเรานะคะ ข้อแรกการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดสามารถนำมาสังเคราะห์เป็นสาร ซี เอ็ม ซี สำหรับทำแผ่นฟิล์มคลุมดินจากการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดได้ และแผ่นฟิล์มคลุมดินที่ได้จากการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดแต่ละชนิด มีสมบัติทางกายภาพและสมบัติเชิงกลสามารถนำใช้ประโยชน์ได้ง่ายค่ะ ตัวแปรที่เราต้องการศึกษานะคะ ตอนที่หนึ่งเนี่ยการสังเคราะห์สารคาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสหรือว่าสาร ซี เอ็ม ซี สำหรับผลิตแผ่นฟิล์มคลุมดินที่ได้จากการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพด ตัวแปรต้นนะคะ การสังเคราะห์ ซี เอ็ม ซี จากซังข้าวโพด ตัวแปรตามก็คือปริมาณสาร ซี เอ็ม ซี ตัวแปรควบคุมก็จะมีปริมาณซังข้าวโพดเวลาที่ใช้ในการต้มตัวทำละลายและอุณหภูมิในการต้มค่ะ ในตอนที่สองนะคะ จะทำการศึกษาสมบัติทางกายภาพของแผ่นฟิล์มแผ่นฟิล์ม คลุมดินแต่ละชนิดที่ได้จากการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดค่ะ โดยมีตัวแปรต้นก็คือแผ่นฟิล์มคลุมดินจากซังข้าวโพด ตัวแปรตามก็คือสมบัติทางกายภาพและสมบัติเชิงกลของแผ่นฟิล์มคลุมดินที่ได้จากการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพด ส่วนตัวแปรควบคุมที่เราใช้นะคะ ก็คือปริมาณสาร ซี เอ็ม ซี ปริมาณสารเติมแต่งและระยะเวลาในการทดลองค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะหนึ่งเลยค่ะก็คือซังข้าวโพดเครื่องแล้วก็เครื่อง Universal Testing Machine เครื่อง Gas Permeability Analysis Apparatus เครื่อง Water Vapor Transmission Rate Meter ค่ะ ตู้อบสุญญากาศค่ะ กระจกนาฬิกา ผ้าขาวบาง Hot Plate กรวยกรอง แท่งแก้วคนสารบีกเกอร์ขนาด หนึ่งร้อย สองร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพัน มิลลิลิตร และเครื่องบดค่ะ เครื่องชั่งดิจิตอล เครื่องวัดค่า พี เอช แบบปากกา อลูมิเนียมฟอยล์ ส่วนสารเคมีนะคะ มีไคโตซาน กลีเซอรอล ไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ สารละลายกรดไฮโดรคลอริก กรดคลอโรแอซิติก น้ำกลั่น ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
ค่ะสำหรับวิธีการดำเนินงานนะคะ ในตอนที่หนึ่งการสังเคราะห์สาร ซี เอ็ม ซี สำหรับผลิตแผ่นฟิล์มคลุมดินที่ได้จากการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพด ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดค่ะ เราจะนำข้าวโพดนะคะมามาทุบหั่นอบแห้งปั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ และชั่งน้ำหนักค่ะ ต่อมานะคะนำมาต้มกับน้ำเดือดหนึ่งชั่วโมงคือสามสิบนาทีนำมากรองและล้างด้วยน้ำกลั่นค่ะ จากนั้นค่ะนำมาต้มด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้นหนึ่งโมลาร์นะคะที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสเป็นเวลาสามชั่วโมงค่ะ จากนั้นค่ะ กรองแล้วล้างด้วยน้ำกลั่นค่ะ เพื่อกำจัดคราบสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ส่วนเกินออกไปนะคะ ห้าค่ะนำ ตัวอย่างไปอบแห้งในเตาอบค่ะเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียสค่ะ และนำมาฟอกขาว สี่สิบห้า นาทีที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ บนจานร้อนโดยใช้ไฮเปอร์ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ค่ะ จากนั้นค่ะนำตัวอย่างที่ฟอกขาวเนี่ยมากรองและล้างด้วยน้ำกลั่นเพื่อกำจัดสารฟอกขาวที่ตกค้างจนได้ค่า พี เอช เป็นกลางค่ะ และนำไปอบที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียสค่ะ เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และนำมาบดและกรองเป็นผงเซลลูโลสค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำผงเซลลูโลสเนี่ยมาสังเคราะห์เป็นสาร ซี เอ็ม ซี ค่ะ เราจะชั่งน้ำหนักเซลลูโลสจำนวน สาม ชุดค่ะ เติมไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ค่ะ และเติมสารโซเดียมไฮดรอกไซด์และคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ เติมกรดคลอโรแอซิติกและคนให้เข้ากันค่ะ และปิดบีกเกอร์ด้วยอลูมิเนียมอลูมิเนียมฟอยล์อบที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สอง ชั่วโมง สามสิบ นาทีค่ะ และกรองส่วนที่เป็นของแข็งไว้แล้วเติมสารละลายเมทานอลค่ะ ปรับค่า พี เอช ให้เป็นกลางค่ะ ด้วยสารละลายกรดแอซิติกค่ะ จากนั้นนะคะ เติมสารละลายเอทานอลและแช่ทิ้งไว้ สิบ นาทีทำซ้ำนะคะ สาม ครั้ง จะและล้างด้วยเอทานอลบริสุทธิ์ค่ะ จากนั้นค่ะนำส่วนที่เป็นของแข็งเนี่ยไปอบที่อุณหภูมิ ห้าสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และชั่งสาร ซี เอ็ม ซี และบันทึกผลและคิดค่าเป็นร้อยละค่ะ ค่ะในตอนที่สองนะคะ ศึกษาสมบัติทางกายภาพของแผ่นฟิล์ม แผ่นฟิล์มคลุมดินที่ได้จากการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดค่ะ จะเราจะศึกษาการขึ้นรูปแผ่นฟิล์มคลุมดินที่ได้จากการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดที่เติมสารเติมแต่งพลาสติกนะคะ หนึ่งค่ะ เติมเตรียมสาร ซี เอ็ม ซี ปริมาณ หนึ่ง กรัม ลงในบีกเกอร์ค่ะ จากนั้นนะคะ เตรียมน้ำกลั่นปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร โดยให้ความร้อนกับเครื่องฮอตเพลทค่ะ ที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส และคนอยู่ตลอดเวลาค่ะ จากนั้นนะคะ เติม พี ยู เอ ค่ะ ปริมาณ สิบสอง กรัม ตวงไคโตซานปริปริมาตร ห้าสิบ มิลลิลิตร ลงในบีกเกอร์ที่มีสาร พี ยู เอ ค่ะ และน้ำกลั่นให้โดยให้อุณหภูมินะคะ คงที่ แปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ จากนั้นนะคะนำสาร ซี เอ็ม ซี ที่ เอ่อเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงในบีกเกอร์ จากนั้นใส่สาร พี อี จี ค่ะ ปริมาณ สิบ กรัม ลงใน ลงลงไปในบีกเกอร์ค่ะ เพื่อทำเป็นตัวละลาย และเติมกลีเซอรอลปริมาตร ยี่สิบ มิลลิลิตร ลงไป ในสารสกัดที่ละลายหรือ คนให้เข้ากันในบีกเกอร์ค่ะ โดยควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ที่ แปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อสารละลายเข้ากันแล้วเนี่ยให้เราปิดเครื่องได้เลยค่ะ และเติมสาร เอ่อกลูตากลูตารา ไฮปริมาตร ยี่สิบ มิลลิลิตร และคนให้เข้ากัน จากนั้นค่ะนำสารละลายที่ได้ ในเอ่อสดลงในไฮคอนพลาสติกค่ะ และแบ่งใส่ในปริมาณที่ต่างกันค่ะ ได้แก่ ยี่สิบ มิลลิลิตร สอง จาน ยี่สิบห้า มิลลิลิตร สอง จาน และ สามสิบ มิลลิลิตร สอง จานค่ะ จากนั้นนะคะนำไปอบที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส จนกว่าแผ่นฟิล์มเนี่ยจะแห้ง ขั้นตอนต่อไปค่ะ แล้วก็นำแผ่นฟิล์มที่ได้มาเนี่ยมาศึกษาสมบัติทางกายภาพ และสมบัติเชิงกลของแผ่นฟิล์มคลุมดินค่ะ ที่ได้จากการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดค่ะ โดยจะศึกษาโครงสร้างลักษณะภายนอกและการละลายน้ำค่ะ จากนั้นนะคะ ศึกษาสมบัติเชิงกลของแผ่นฟิล์มที่ได้จากการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดค่ะ ก็คือการทนต่อแรงดึงค่ะ และศึกษาระยะเวลาการย่อยสลายของแผ่นฟิล์มค่ะ ค่ะจากตารางที่หนึ่งนะคะ ผลการทดลองจากตารางที่หนึ่งเนี่ยพบว่าการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดสองร้อยกรัมจำนวนสามครั้งนะคะ ได้ปริมาณเซลลูโลส ยี่สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด กรัม ยี่สิบสามจุดเก้าห้า กรัม และ ยี่สิบสามจุดหกหก กรัม ตามลำดับค่ะ และคิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดศูนย์สี่ สิบเอ็ดจุดเก้าแปด และ สิบเอ็ดจุดแปดสาม ตามลำดับค่ะ และน้ำหนักเฉลี่ยนะคะ ยี่สิบสามจุดแปดเก้า กรัมค่ะ คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้าห้า กรัม ตามลำดับค่ะ ค่ะ ในตารางที่สองนะคะ พบว่าการสังเคราะห์สาร ซี เอ็ม ซี จากซังข้าวโพดเนี่ยโดยนำเซลลูโลส ยี่สิบ กรัมมาสกัดเป็น ซี เอ็ม ซี เนี่ยจำนวน สาม ครั้งเนี่ยได้ปริมาณ ซี เอ็ม ซี สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด กรัม สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ กรัม สามสิบเก้าจุดศูนย์สอง กรัม ตามลำดับค่ะ และคิดเป็นร้อยละ สองร้อยห้าจุดสามห้า ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดหนึ่ง และค่าเฉลี่ยนะคะจะได้เอ่อ สามสิบเก้าจุดห้าสาม กรัม และคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ค่ะ ค่ะจากตารางที่สามนะคะ ความหนาของแผ่นฟิล์มคลุมดินเนี่ยพบว่าแผ่นฟิล์มคลุมดินปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตรหนาที่สุดค่ะ รองลงมาก็ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร และ ยี่สิบสี่ มิลลิลิตรค่ะ และการละลายน้ำค่ะ พบว่าแผ่นฟิล์มคลุมดินปริมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตรเนี่ยใช้เวลาน้อยที่สุดค่ะ รองลงมาก็คือ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร และ สามสิบ มิลลิลิตรค่ะ ค่ะจาก เอ่อผลการทดลองในตอนที่สองนะคะ ศึกษาสมบัติทางกายภาพและสมบัติเชิงกลของแผ่นฟิล์มคลุมดินนะคะ ที่ได้จากการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดเนี่ย จากกราฟที่หนึ่งเนี่ยค่าโมดูลัสของยางนะคะ พบว่าแผ่นฟิล์มคลุมดินเนี่ยเอ่อของปริมาณ ยี่สิบห้า มิลลิลิตรเนี่ยได้รับแรงดึงได้มากที่สุดค่ะรองลงมาก็คือปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตรและ ยี่สิบสี่ ยี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ ค่ะ จากกราฟที่สองนะคะ ก็คือแสดงอัตราการซึมผ่านของก๊าซออกซิเจนนะคะ ของแผ่นฟิล์มเนี่ย พบว่าแผ่นฟิล์มคลุมดินปริมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตรเนี่ยผ่านมากที่สุดค่ะรองลงมาก็คือ ยี่สิบห้า มิลลิลิตรและ สามสิบ มิลลิลิตรค่ะ ค่ะ และกราฟที่สามนะคะ แสดงอัตราการซึมผ่านของไอน้ำของแผ่นฟิล์มที่ได้จากการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดค่ะ ก็พบว่า เอ่อแผ่นฟิล์มคลุมดินปริมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตรผ่านมากที่สุดค่ะ และรองลงมาก็คือปริมาณ ยี่สิบห้า มิลลิลิตรและ สามสิบ มิลลิลิตรค่ะ ค่ะ และในตารางที่สี่นะคะ เป็นเอ่อข้อมูลเกี่ยวกับระยะเวลาการย่อยสลายของแผ่นฟิล์มคลุมดินแผ่นฟิล์มคลุมดินค่ะ พบว่าเอ่อปริมาณสารสกัด ยี่สิบ มิลลิลิตรเนี่ยใช้เวลาใช้ระยะเวลาเนี่ยน้อยที่สุดค่ะ ในการย่อยสลายลงรองลงมาก็คือ ยี่สิบห้า มิลลิลิตรและ สามสิบ มิลลิลิตรค่ะ ค่ะ อภิปรายผลนะคะ จากการนำซังข้าวโพดในไปทำการสกัดเป็นเซลลูโลสแล้วนำมาสังเคราะห์เป็นสาร ซี เอ็ม ซี เนี่ยสำหรับผลิตแผ่นฟิล์มคลุมดินค่ะเอ่อศึกษาสมและจากนั้นนะคะเราก็นำไปศึกษาสมบัติทางกายภาพ และสมบัติเชิงกลของแผ่นฟิล์มค่ะ ที่ได้จากการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดเนี่ยพบว่าแผ่นฟิล์มคลุมดินที่มีปริมาณสารสกัด ยี่สิบห้า มิลลิลิตรเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีที่สุดนะคะ เนื่องจากความหนาของแผ่นฟิล์มคลุมดินมีความหนาปานกลาง การละลายการละลายของน้ำเนี่ยใช้เวลาไม่มากหรือไม่น้อยจนเกินไปค่ะแล้วรับการรับแรงดึงดีที่สุดค่ะ อัตราการซึมผ่านของก๊าซออกซิเจน อัตราการซึมผ่านของไอน้ำและระยะเวลาในการย่อยสลายเนี่ยอยู่ในระดับที่พอดีค่ะ จึงเหมาะสมต่อการนำไปใช้ในการผลิตเป็นแผ่นฟิล์มคลุมดินที่ได้จากการสกัดเซลลูโลสในซังข้าวโพดค่ะ